สวัสดีครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้นำเสนอวิธีการที่เราจะเปลี่ยนลายมือของเราเนี่ยให้สวยขึ้นได้โดยใช้ AI ของ Goodnotes 6 นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยแวะไปดูได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านบนที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ หรือจะกดดูจากคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ก็มีลิงก์ด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ชมท่านหนึ่งเขียนมาถามว่า font สวยๆแบบนี้ที่เราติดตั้งไปจากคลิปที่แล้วนะครับ เวลาที่ใช้งานเนี่ย font มันจะเด้ง หมายถึงว่าตอนที่เราตั้งฟอนต์ที่เราชอบเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ลายมือ ในขณะที่ใช้งานเนี่ยมันมักจะเด้งเปลี่ยนกลับไปฟอนต์ตัวเดิมอยู่เรื่อยเลยนะครับ ทำให้เราต้องตั้งฟอนต์กันใหม่ทุกๆ ครั้งที่ใช้งาน ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมจะเขียนด้วยฟอนต์ลายมือที่ชื่อว่าพระกุ้งนะครับ ลองเขียนเป็นคำว่าวันอังคาร จากนั้นผมมาตั้งฟอนต์ที่จะเขียนต่อไปเป็นฟอนต์โซจู แล้วตั้งเป็นสีส้ม เขียนว่าวันพุธนะครับ หลังจากเขียนเสร็จพอผมแตะไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเขียนคำใหม่ ตอนนี้จะเห็นว่าฟอนต์เนี่ยมันเด้งกลับไปเป็นฟอนต์เดิม ซึ่งกลับไปเป็นฟอนต์ผ้ากุ้งอีกแล้ว แทนที่จะใช้งานคล้ายๆกับ Microsoft Word ก็คือเราตั้งฟอนต์แล้วเราควรจะใช้ฟอนต์ตัวเดิมได้ต่อไป ทีนี้ไปดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีการที่จะล็อกฟอนต์ไม่ให้ Goodnote เนี่ยเปลี่ยนฟอนต์เองอัตโนมัตินะครับ ให้เป็นฟอนต์ที่เรากำหนดไว้ ตอนนี้ผมจะตั้งฟอนต์เป็นฟอนต์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือฟอนต์โซจู จากนั้นผมตั้งสีให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดที่เครื่องมือที่เป็นรูปตัว T แล้วมีรูปหัวใจนะครับ เสร็จแล้วให้กดเลือกเป็นบันทึกเป็นค่าเริ่มต้น เพียงแค่นี้ทุกครั้งที่เราใช้โหมดเปลี่ยนลายมือ มันก็จะเป็นฟอนต์ที่เราตั้งไว้ทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองทำดูนะครับ ถ้าหากว่าติดปัญหาสงสัยยังไงเนี่ย เขียนมาถามกันได้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้จะถูกใจผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ